เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศก ยินดีนำเสนอข้าวคลุกกะปิมังสวิรัติค่ะ นำเสนอโดยแม่ครัวของชมรนะคะ คุณชรอบุญยโชติค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ส่วนผสมนะคะข้าวคลุกกะปิก็มีกระเทียมค่ะกระเทียมสับกะปิเจนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ หอมแดงค่ะ โปรตีนเกษตรค่ะแช่น้ำจนนิ่มค่ะข้าวสวย1จานค่ะ
ขั้นตอนแรกเรามาชมวิธีทำหมูหวานมังสวิรัติ ที่ทานกับข้าวคลุกกะปินะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะใส่น้ำมันค่ะ ใส่หอมแดงนะคะเจียว แล้วก็เจียวหอมแดงนะคะให้หอม หอมแดงเหลืองหอมดีแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่โปรตีนค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ใช้เวลาผัดนานหน่อยนะคะ ผัดจนเข้าเนื้อนะคะ รสชาติก็จะหวานๆเค็มๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีทำข้าวคลุกกะปินะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่กระเทียมสับนะคะ พอกระเทียมเหลืองก็ใส่กะปิลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะกะปิจะมีรสเค็มอยู่แล้วค่ะ ใส่นิดเดียวค่ะ ก็ใส่ข้าวตามลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะข้าวคลุกกะปิทานได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปิมังสวิรัตินะคะ โดยมีเครื่องเคียงนะคะ หมูหวาน เต้าหู้ซอย พริกสด หอมแดงซอย แล้วก็มะม่วง มะนาวนะคะ ทานแจมกับ แตงกวาถั่วฝักยาวซอยนะคะ คุณค่าของมันนะคะ เราได้โปรตีนจาก เต้าหู้ จากโปรตีนเกษตร แล้วยังได้วิตามินซีจาก มะม่วงมะนาว โดยเฉพาะ B12 นะคะ จากกะปิเจนะคะ วันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ